สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปทำข้าวหมกไก่นะครับ เราจะใช้ไก่ทั้งตัวครับผมหั่นแล้วก็หมักกับเครื่องเทศนะครับโยเกิร์ตนะฮะในส่วนของข้าวเราจะนำข้าวไปต้มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ไปหมกกับไก่ สุดท้ายเราก็มารวนทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันครับผมขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยครับ
มาเตรียมส่วนผสมกันเลยนะครับ เราก็จะมี เนื้อไก่ติดกระดูกนะครับ หั่นชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีหัวหอมหั่น เนยนะครับ พริกไทย เกลืออย่างละหนึ่งช้อนชาครับ ต่อมาก็จะเป็น ยี่หร่ากับลูกผักชีนะครับ คั่วและบดละเอียดครับผม อย่างละหนึ่งช้อนชาครับสองช้อนโต๊ะครับ
ผงกะหรี่
แล้วก็ใบกระวานอบแห้งประมาณ สี่ห้า ใบนะครับ โยเกิร์ตครึ่งถ้วยตวงครับ ขิงสดครับหั่นครับ แล้วก็มีขมิ้นสดหั่น ต่อไปก็จะมีหอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูพอประมาณนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่น้ำครับผมก่อนที่จะนำไปต้มนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะนำกระเทียมหอมแดง ขิงขมิ้นนะฮะ ใส่ลงไปในเครื่องบดครับ บดจนละเอียดนะฮะ พอได้มาแล้วเรานำส่วนผสมทั้งหมดลงไปในไก่แล้วก็คลุกเลยนะครับ พอเราคลุกจนทั่วแล้วนะครับนำเข้าไปหมักในตู้เย็นประมาณสองชั่วโมงนะครับ พอเราได้ออกมาสองชั่วโมงแล้วหลังจากการหมักนะครับ เราก็จะแช่ข้าวเพื่อที่จะนำไปต้มนะครับ นำไก่ที่หมักไว้ในตู้เย็นสองชั่วโมงออกมาได้เลยครับ ตอนนี้เราจะมาเจียวหัวหอม โดยการใส่เนยลงไปในกระทะที่ร้อนแล้วก็หัวหอมที่เราหั่นนะครับ ใส่ลงไปในกระทะครับผม แล้วก็ทิ้งไว้จนสุกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มากลับนะฮะ อีกด้านหนึ่ง จนเหลืองพอดีนะครับ แล้วเราก็ตักออกจากกระทะ น้ำมันที่เราได้จากการเจียวหัวหอมนะครับ เราจะนำไก่ ที่เราหมักไว้นะฮะ ลงไปเลยนะครับ น้ำมันที่ได้จากการเจียวหัวหอมนะครับ เรานำไก่ที่หมักลงไปเลยครับ ทั้งหมดนะฮะ เราพร้อมกับน้ำที่หมักไก่ด้วยครับผม เสร็จแล้วปิดฝาใช้ไฟสูงนะครับ แล้วเราก็ตักข้าวออกมาครับ ในขั้นตอนนี้ข้าวจะต้องสุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังเป็นข้าวสาร หลังจากที่เรากลับด้านไก่แล้วน้ำเริ่มงวดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำข้าวที่ได้นะครับ มาโปะตรงไก่แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวที่เราเจียวไว้ตอนแรกนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะอบต่ออีกประมาณ สิบห้า นาที เสร็จแล้วเราจะรวนไก่กับข้าวเข้าด้วยกันนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อยๆทำนะครับ เสร็จแล้วเรารวนจนได้ที่แล้วเราก็จะปิดฝาแล้วอบไฟอ่อนอีกประมาณ สิบ นาทีนะครับ หลังจากที่เราอบต่อไปอีก สิบ นาทีด้วยไฟอ่อนเสร็จแล้ว เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เรามาเช็คอีกทีเพื่อมั่นใจว่าไก่หอมแล้วก็ข้าวแห้งเข้าด้วยกันได้ดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะจัดจานเลยครับผม ข้าวหมกไก่ของเราเสร็จแล้วนะครับ ไก่ของเราจะนุ่มมีความหอมแล้วก็ข้าวแห้งกำลังดีนะครับ เมนูนี้หวังว่าจะเป็นเมนูที่ทุกท่านนำไปทำที่บ้านลองดูแล้วก็เป็นเมนูที่ทุกคนชื่นชอบครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กรุณา Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ